สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องเล็กซี่เซ็กซี่สวยยั่วเพศก็ได้ครับแต่วันนี้เล็กไม่ได้แต่งหน้านะคะ แต่เล็กจะมาทำอ่าเปิดกุกระเป๋าแบบสั้นๆ ให้ทุกคนดูนะคะ แบบคร่าวๆ มาเลยค่ะแนะแนะนำค่ะน้องคนนี้ก็คือน้องวานเนตี้นะคะ ที่เป็น top handle นะคะ แล้วก็มากับ lambskin นะคะอะไหล่ทองแบบเก่านะคะเอท ฮาร์ดแวร์นะคะเอสโกฮาร์ดแวร์ส่วนนี้ก็เป็นลูกรักของเราเลยนะคะน้อง My f e r p e c กับ เจ็ดจุดห้า ค่ะ เป็น e d i t i o n นะคะเอ่อเอ่อคอลเลคชัน ยี่สิบเอ็ดเค ที่เล็กไม่ได้ทำคลิป เปิด unboxing ให้ได้ดูนะคะ เพราะว่าตอนนั้นเล็กซื้อมาวันเกิดแล้วเล็กก็ไลฟ์สดนะคะ ก็เลยแบบว่าไม่ได้ทำคลิปมาเลย น้องก็ว่าคือชอบมากนะคะ ก็คือจึ้งมาก ส่วนน้องคนนั้นก็คือเป็น Vanity หนังคาเวียร์นะคะ ที่ไม่มี top handle นะคะ อะไหล่ Champagne Gold ส่วนข้างบนก็เป็น Pouch นะคะ ไนน์ทีน Nylon ที่เป็นของแถมไอของขวัญจาก เอส เอ ของเรานะคะ เขาให้มาฟรีนะคะปึ๊บ ลงมาข้างล่างค่ะ ก็เป็นน้องบอยนะคะ บอยไซส์สิบนะคะ บอยไซส์สิบหนังคาเวียร์อะไหล่โก ตัวนี้ก็จะเป็นกระเป๋า Chanel ใบแรกของเราเลยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นน้องคนนี้เป็นไปไม่ได้นะคะ ก็คือ number one ในใจมาก น้องไซส์แปดนะคะ with top handle คาเวียนะคะ เสียใจมากที่รอบแรกเขาเสนอสีขาวให้แต่ไม่ได้เอานะคะ ที่ตอนเขาเปิดตัวขายเสียใจมากที่ไม่ได้ตัดสินใจเอาแล้วตัวนี้ก็คือน้องโวกนะคะ Wallet on Chain แต่ไม่ใช่เป็นคลาสสิกนะคะ เป็น seasonal ที่เป็นอะไร Champagne Gold แล้วก็จะมี ซี ซี อยู่ตรงนี้ด้วยเล็กก็เลยชอบอ่าแบบนี้นะคะ ที่แบบไม่ค่อยซ้ำซากแล้วก็โลโก้ก็ใหญ่ขึ้นตรงนี้กรุบกริบตัวนี้ก็จะเป็นน้องกาเบรียลนะคะกาเบรียลอ่าตัวนี้เป็น New Medium นะคะ จะไม่ใหญ่มาก เหมาะกับไลฟ์สไตล์เล็กมาก ก็จะมากับพร้อมกับ top handle นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Vogue นะคะ Vogue เอ่อบอยนะคะบอย Vogue นะคะ หนังคาเวียร์อะไหล่ทอง ส่วนกาเบียก็จะมาแบบหลายอะไหล่เหมือนเดิมนะคะ แบบทุกๆอะไหล่ของ Chanel หมดเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นโคโค่นะคะ โคโค่ก็จะมาแบบ small นะคะ แต่ก่อนนะเดี๋ยวเล็กจะมาเล่าให้ฟังด้วยวันนี้ วันนี้ก็จะเป็นย่อส่วนของโคโค่ small ไลโกนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Chanel Reissue นะคะ จะเป็นสีเดียวที่แยกออกจากเพื่อนนะคะ ก็คือแบบว่าเล็กไม่มีคอลเลกชันสีอื่นเลย มีแต่ลำนะคะ มีแต่สีดำนะคะ แล้วได้ได้ reissue มาที่แรกวันนั้นจะซื้อสี rose gold แต่สี rose gold ไม่มีก็เลยได้เอาสีน้องนี้มา เพราะว่าตั้งใจไปแล้วสีไหนก็ได้นะคะ ก็ได้เอาน้องมาเพราะหนังหนามากรุ่นนี้ ในคอลเลกชันนี้หนังหนานะคะปุ๊บนี่ค่ะ ก็มาเจอกันเลยค่ะคุณแม่ของคุณแม่นะคะ ก็คือ Chanel Classic นั่นเองนะคะ ไซส์ medium ไซส์ medium ของเรานะคะ น้องก็คือแบบว่าคุณนายมากแต่ไม่ค่อยได้หยิบจับใช้เลยนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยเข้ากับไลฟ์สไตล์นะคะ เล็กก็มีหลายใบนะทุกคนที่เล็กปล่อยออกไป เช่น Chanel สิบเก้า Coco ใบใหญ่นะคะ เพราะว่าเป็นใบ medium นะคะ แล้วก็อืม Business Infinity เล็กก็ได้ปล่อยออกไปนะคะ แล้วก็ไอ้ กระถังไอ้กระเป๋าเครื่องสำอางนะคะ ทุกคนเล็กก็ได้ปล่อยออกไป เนื่องจากที่ว่ากระเป๋าเอ่อ Vanity เครื่องที่เป็นเครื่องสำอางนะคะ เล็กไม่ค่อยได้หยิบจับน้องใช้มาใช้เลยนะคะ ก็คือแบบว่าเอ่อตอนนั้นที่ซื้อซื้อไปเพราะว่าไม่รู้จะซื้ออะไรนะคะ ก็เลยซื้อน้องมา ส่วน Chanel สิบเก้า ที่เล็กปล่อยไปปกติเล็กชอบใช้มากเลยนะคะ ที่ปล่อยไปก็คือเอ่อ เล็กไม่ชอบเวลาเดินแล้วอะไรกับหนังตรงสะพายแล้วมันดังอีดแอดอีดแอดอีดแอดแล้วเวลา เล็กเวลาไปเที่ยวเหนื่อยๆแล้วเล็กไม่ชอบอะไรที่แบบว่าให้มันมารบกวนข้างหัวที่เดินแบบว่าดังอีกแอดเข้าใจใช่ไหมทุกคนแบบว่าเสียงหนังกระทบกับอะไร ส่วน Business Infinity นะคะ เล็กได้ปล่อยไปเพราะ ไม่ได้ใช้น้องเลยค่ะ ซื้อมาได้ถ่ายรูปแล้วก็ไม่ได้ใช้น้องเลย แล้วก็แบบว่ารู้สึกว่าไม่ค่อยเข้ากับตัวเอง เพราะว่าน้องน้องแบบ เอ่อยังไงไม่รู้อะน้องดูปุ้งปุ้งอุ้มอุ้มยังไงไม่รู้แต่แบบว่า แต่อาจไม่รู้นะอนาคตอาจจะชอบน้องอาจจะซื้อกลับมานะคะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าไม่ชอบก็เลยปล่อยน้องออกไปก่อนนะคะ แล้วก็จะมีโคโค่นะคะโคโค่ก็คือใหญ่ ใบเดิมก็คือเป็นไซส์ medium นะคะ ตอนนี้เล็กก็ได้ย่อส่วนของเขาลงมาเป็นไซส์ small นะคะ คิดผิดมากที่ไม่รู้รู้จักไซส์ small มาก่อนนะคะ ก็เลยไปซื้อไซส์ medium ถ้ารู้จักไซส์ small ตอนนั้นก็คือได้ราคาดีมาก เล็กซื้อไซส์ medium ตอนนั้นซื้อไว้ตอนราคา สามพันหกร้อยห้าสิบ ยูโร คิดเอาทุกคนตอนนั้นถ้าเล็กซื้อตอนนั้นก็คือได้แค่ สามพันสองร้อยนะอะไรประมาณนี้ สามพันสองร้อย สามพันสามร้อย ที่ไซส์ small นะ ตอนนี้เล็กมาซื้อตอนนี้ก็คือ สี่พันสามร้อย ยูโร ก็คือขึ้นมา พัน ยูโรเลยนะ ใบใหม่ของเราก็คือมีหลายใบมากเลยนะคะ ที่ซื้อขึ้นมาในช่วงนี้ก็คือมี มีโคโค่มี Boy Wallet on Chain Classic Wallet on Chain นะคะ แล้วก็ Vanity ที่ไม่มี Top Handle นะคะ แล้วก็อะไรอีกแล้วก็เออแล้วก็สี่ห้าใบนี่แหละค่ะ ตอนนั้นก็ได้ปล่อยน้องออกไปก็จะมีเนาะเออเล็กก็ไปแล้วพูดไปแล้วเออมี มี Chanel สิบเก้า มีวันอ่า Business Infinity นะคะ แล้วก็มีชายอะไรนะใบหนึ่งโคโค่ใบใหญ่นะคะ ที่เล็กไม่ได้ใช้ก็เลยแบบว่า เออ แล้วก็ Vanity เครื่องสำอางนะคะ ที่ไม่ได้ใช้ก็เลยต้องปล่อยน้องไป ทุกคนเล็กไม่ได้ยึดติดกับอะไรนะคะ ถ้าแบบว่าของอะไรที่เราไม่ได้ใช้แล้ว ถ้าเราซื้อมาทีแรกแล้วขายออกไปน่ะ เพื่อจะได้ใบที่แบบว่าอ่าดีที่กว่าเข้ามาในกุของเรา เล็กก็จะปล่อยนะคะ เออ เล็กก็จะ ปล่อยตัดสินใจปล่อยไปแบบไม่ลังเลนะคะ แต่อนาคตถ้าจะมีใบหนึ่งปล่อยออกไปก็น่าจะเป็นอ่ากาเบรียลนะคะ เพราะว่าตอนนี้น่ะ ไม่ค่อยอินกับกระเป๋าใบใหญ่ ไม่เชิงไม่อินนะคะ เล็กเป็นคนที่ของน้อยอยู่แล้ว ก็คือแบบว่ามันเกินความจำเป็นของเล็กไปนะคะ ตอนนี้ก็คือแบบว่า ตอนนั้นก็ที่รีบเร่งซื้อก็คือเพราะว่าเน้นไซส์ medium นะคะ แต่ตอนนี้มารู้จักไซส์ small เสียดายมาก พวกโวกนี่น่าตัดสินใจซื้อตั้งแต่นานนะคะ ถ้าซื้อตัดสินใจตั้งแต่นานก็คือได้ราคาดีมาก ตอนนั้นก็คือแบบว่าไม่ได้มองหาพวก small leather good นะคะ ตอนนี้ก็เลยว่าหลงรักพวกนางมากเลย โอเคค่ะ เล็กก็จะมาเปิดกูแล้วเล่าแบบสั้นๆไอ้ของไหนที่ปล่อยไปบ้างแล้วของเข้ามาใหม่นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน รักนะคะ จุ๊บๆ